ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาองค์ประกอบศิลป์เพื่องานนิเทศศิลป์ระดับชั้นชน2นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวเนื้อหาที่เกี่ยวกับ สีนะครับสีแล้วประวัติความเป็นมาของสี ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวนักเรียนเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของสีทั้งหมดนะครับสีมีอิทธิพลกับการดำรงชีวิตเราทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกันว่าสีเนี่ยเกิดมาจากอะไร นะครับแล้วก็สี ที่มีวิวัฒนาการตั้งแต่ในอดีตนะครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ย มันมีอะไรบ้างแล้วพัฒนา ยังไงแล้วก็การนำไปใช้ของสีเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่ด้านหน้านี้คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เรียนในรายวิชาองค์ประกอบศิลป์เพื่องานนิเทศศิลป์ของเรานะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่ เกิดสภาวะโควิดระบาดแบบนี้นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ในอุปกรณ์ที่เรา มีใช้อยู่อย่างจำกัดไปก่อนนะครับก็คือครูได้ผลิตสีให้กับนักเรียนได้ไปใช้นะฮะก็นักเรียนก็ได้เบิกไปใช้กันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการสาธิตการทำวงล้อสีนะครับ แล้วก็เรื่องของการลดค่าความจัดของสีการเพิ่มค่าความเข้มของสีทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กัน นะฮะ ก่อนอื่นนั้นขออนุญาตพูดถึง คลื่นของแสง ก่อนนะครับคลื่นของแสง ที่มากระทบกับวัตถุเนี่ย นะครับแล้ววัตถุก็กระทบกลับเข้ามาสายตาเนี่ยมันก็ทำให้สายตาของเราเนี่ยมองแล้วก็วิเคราะห์ให้เกิดเป็นสีประเภทต่างๆได้นั่นเองนะครับ สีก็จะมีเรื่องของแม่สีขั้นที่1แม่สีขั้นที่1ก็มีอะไรบ้างครับเรามาทบทวนกันหน่อยมีแดง เหลืองแล้วก็น้ำเงินใช่ไหมครับแดงเหลืองน้ำเงินอันนี้เขาเรียกว่าสีปฐมภูมินะครับหรือว่า primary color นั่นเอง สี3ตัวนี้มันไม่สามารถมีสีใดที่ผสมให้เกิดตัวมันขึ้นมาได้นะครับนอกจากตัวมันเองนะครับ แล้วก็จะมีสี ทุติยภูมินะครับเป็นสีแม่สีขั้นที่2นะครับก็เกิดจากการผสมระหว่าง แม่สีขั้นที่1เช่นสีส้ม นะสีส้มตัวนี้ นะเกิดจากการผสมระหว่างสีแดง และสีเหลืองนะครับสีม่วงนะสีม่วงเกิดจากการผสมระหว่าง สีแดงและน้ำเงินนะ ต่อมาสีเขียวก็เกิดจากการผสมระหว่างสีเหลืองและสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ เราก็จะได้มาเพิ่มอีก3สีนะครับจาก แดงเหลืองน้ำเงินก็เป็นม่วงส้ม นะครับแล้วก็เขียว แล้วก็จะมีแม่สีขั้นที่3นะแม่สีขั้นที่3ก็เกิดจากการที่เอาแม่สีขั้นที่1และแม่สีขั้นที่2เนี่ยมาผสมกันนะครับก็จะได้เป็น ม่วงแดงม่วงน้ำเงิน ส้มเหลือง ส้มแดง เขียวเหลือง เขียวน้ำเงินนะครับ ก็จะได้ในวงล้อสีทั้งหมด 12 สีด้วยกัน แต่ทีนี้มันจะมีการลดค่าความจัดของสีออกมาอีก ถ้าลดค่าความจัดของสีเนี่ยเราก็จะใช้ขาวเป็นตัวลดค่าความจัดของสีนะครับ แต่ถ้าเราจะทำให้สีมันหม่นนะครับ สีมันหม่นลงเราก็จะผสมด้วยเทา ซึ่งสีเทาเนี่ยก็จะมาจากสีขาวผสมกับดำนะครับ หรือจะมาจากแม่สีผสมกันแดงเหลืองน้ำเงินก็จะได้เป็นสีที่แบบออกเฉดแบบน้ำตาลหน่อยนะครับ ก็จะเอาไปผสมกับสีแท้นั่นเองนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ สีดำก็จะใช้ทำให้สีเนี่ยมันเข้มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในการออกแบบในสายงานออกแบบนิเทศศิลป์ของเราหรือว่าสายงานของวิจิตรศิลป์เนี่ยมันก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีสีก่อนที่นักเรียนจะไป เขียนภาพหรือออกแบบสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยว วันนี้ครูจะ สาธิตวิธีการทำวงล้อสีให้กับนักเรียนได้ชมนะครับ แล้วก็นักเรียนก็สามารถเอาไปปฏิบัติตามได้นะครับ เดี๋ยวทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ